โอมชานติ วันนี้วันที่ 17 เดือนตุลาคมปี 2023 เราจะมาฟังสาระของเมรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่า ลูกๆที่แสนหวาน ลูกดวงญาณมีพาหนะของตัวลูกเอง พ่อนั้นไร้ตัวตน ครั้งเดียวเท่านั้นในวงจรที่พ่อต้องการพาหนะ พ่อได้ยืมพาหนะที่มีประสบการณ์แก่ๆของบรามา คำถามของเมรีในวันนี้ บนพื้นฐานของศรัทธาอะไรที่มันง่ายดายที่จะลืมร่างกายของลูกได้ บนพื้นฐานของศรัทธาอะไรที่มันง่ายดายที่จะลืมร่างกายของลูกได้ คำตอบลูกๆลูกได้พูดด้วยศรัทธาบาบาเดี๋ยวนี้ฉันเป็นของท่าน เพราะฉะนั้นการมาเป็นของพ่อหมายถึงการลืมร่างกายของลูก เช่นที่ชิปบานั้นเข้ามาในพาหนะนี้แล้วต่อมาก็จากไป ในทำนองเดียวกันลูกๆก็ยังมีการฝึกฝนที่จะเข้ามาสู่พาหนะของลูกแล้วต่อมาก็จากไป ฝึกฝนที่จะอยู่อย่างปราศจากร่าง ไม่ควรที่มันจะยากที่จะทำสิ่งนี้ ให้พิจารณาตัวลูกเอง อยู่อย่างเป็นดวงญาณที่ไร้ตัวตนแล้วก็จดจำพ่อ เพลงขอคารวะต่อชีว่า สาระของคุณธรรมเพื่อการปฏิบัติในวันนี้จุดแรก จงมาเป็นราชฤชีแล้วก็ทำตปเชีย เพื่อที่จะเข้าไปสู่รูปคำที่มีค่าคนสักการะให้ทำงานรับใช้เหมือนกับพ่อ จงมาเป็นโยคีที่หนักแน่น จุดที่สอง ความรู้นั้นสนุกสนานมากๆเพราะฉะนั้นให้ศึกษาด้วยความสนุกแล้วก็อย่าได้สับสน พรของบัพดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ ขอให้ลูกนั้นจงมาเป็นผู้ที่เต็มไปด้วยความจริงจังและกระตือร้น จากประสบการณ์ที่หลากหลายแล้วจงมาเป็นผู้พิชิตอุปสรรค ขอให้ลูกนั้นจงมาเป็นผู้ที่เต็มไปด้วยความจริงจังกระตือรือร้นจากประสบการณ์หลากหลายแล้วจงมาเป็นผู้พิชิตอุปสรรค ทุกวันทุกวันในอมฤตเวลาขอให้จุดหลากหลายสำหรับความจริงจังและกระตือรือร้นปรากฏออกมาในสติปัญญาของลูก สำหรับทั้งวัน จากเมรีของทุกวันหรือแต่ละวันให้จดจุด สำหรับความจริงจังและกระตือรือร้นลงไป สำหรับจุดที่หลากหลายเหล่านี้ก็จะเพิ่มความจริงจังและกระตือรือร้นของลูกขึ้นมาได้ มันเป็นธรรมชาติของมนุษย์ที่ชอบความหลากหลายและดังนั้นไม่ว่าลูกจะตรึกตรองความรู้หรือว่ามีการสนทนาจากหัวใจถึงหัวใจ จงมาเป็นศูนย์ในรูปแบบหลากหลายแล้วให้คงยังรู้สึกตัวในบทบาทพระเอกของลูก ต่อมาลูกก็จะมาเป็นผู้ที่เต็มไปด้วยความจริงจังและกระตือรือร้น แล้วอุปสรรคทั้งหมดก็จะจบลงได้อย่างง่ายดาย คติพจน์ในวันนี้ จงทำสเตตหรือสภาพของลูกให้เต็มไปด้วยความสงบ ที่วิญญาณปีศาจร้ายของความโกรธจะวิ่งหนีออกไปไกลๆ จงทำสภาพของลูกให้เต็มไปด้วยความสงบที่วิญญาณปีศาจร้ายของความโกรธต่างๆจะวิ่งหนีจากไปจากที่ไกลๆได้ อัจฉะ โอมชานติ